อุ๊ย ลืมผ้าเขาบาง
ทำอะไรน่ะ
คุณหนู
เธอได้ยังไงถึงเข้ามาขโมยดอกปีบของฉัน
อีฉันขอโทษเจ้าค่ะอีฉันแค่อยากเอามาดู ดอกปีบสวยมาก นี่ค่ะดอกปีบของคุณหนู
คิดว่าคืนให้ฉันแล้วทุกอย่างมันจะจบงั้นหรือคนไม่มีมารยาทแกเข้ามาในบ้านฉันทำไม ตอบสิฉันถามว่าเข้ามาในบ้านฉันทำไม นางแก้วเข้ามาในบ้านฉันทำไมคุณหนูเข้ามาทำไม
ตายแล้ว
ฉันถามว่าเข้ามาในบ้านฉันทำไม
นางแก้ว แกเข้ามาในบ้านฉันทำไมแม่แกสั่งมาใช่ไหม
เปล่าเจ้าค่ะเปล่า
ถ้าอย่างนั้นก็ตอบสิเข้ามาในบ้านฉันทำไม ปากแข็งอย่างนี้เห็นทีแกจะไม่มีปากได้กินน้ำพริกอีกต่อไป นางรุ้งไปเอาน้ำพริกมา
เจ้าค่ะ
อย่านะนางรุ้ง
จะห้ามฉันทำไมแม่ไม่เห็นแล้วว่าคุณหนูสั่งฉัน
ลุง นะ แม่แก้วแย่แน่เอายังไงดีนะ
ข้าจะไปบอกท่านเจ้าคุณ
อาจารย์จ้ะ
ข้าเนี่ย ตั้งใจจะตั้งชื่อลูกของเราว่าหนูยิ้มนะ ลูกของเราเกิดมา จะได้หน้ายิ้มตลอด ไม่หน้าบึ้งเหมือนเอง
น้ำพริกมาแล้วเจ้าค่ะคุณหนู
รีบเอามานี่
อย่าค่ะ
งั้นเองก็ลองกินน้ำพริกไทยจมูกดูบ้าง
ท่านเจ้าคุณคุณหนูยิ้มตบแม่แก้วเจ้าค่ะถ้าทางแม่แก้วจะแย่เจ้าค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้หนูยิ้ม พี่แก้ว
กล้า
นี่ เข้ามาในบ้านฉันทั้งสองคนเลยหรือไอ้พวกขี้ขโมย
พวกมันเข้ามาขโมยอะไร
สร้อยทองของลูกค่ะ
เปล่านะเจ้าคะ
เปล่านะขอรับ
ยังจะมาปากแข็งอีก ถามบ่าวดูก็ได้ค่ะ ใช่ไหมนางรุ้งนางพุทธซ้อนไอ้มั่น
จริงเจ้าค่ะ พี่แก้วเข้ามาขโมยของ
เปล่านะเจ้าค่ะ
อ้าวแล้วเองล่ะ ไอ้มั่น นางพุทธซ้อน
ไม่เห็นเจ้าค่ะ
เอ่อกระผมก็ไม่เห็นเหมือนกันขอรับ กระผมยืนยันได้พี่แก้วไม่เคยคิดจะขโมยของของใคร
แต่นางแก้วเข้ามาขโมยดอกปีบของฉัน
หนูยิ้ม
เปล่านะเจ้าค่ะอีฉันไม่ได้ขโมย
เห็นอยู่กับตังจะมาปากแข็งอีกใส่หัวไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยไอ้พวกขี้ขโมยไปสิ
ได้ยินแล้วก็ใส่หัวไป
ท่านเจ้าคุณ กรุณาฟังพวกเราก่อนนะขอรับ
ข้าไม่มีหน้าที่ต้องมานั่งฟังเองอธิบายนะ ข้าบอกให้ออกไปออกไปสิ
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวันช่องเจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ